อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov Mode Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ตัวสี่บาทนะ เทลอันนาร์ดเหรอ น่าจะเล่นเทลให้ตัวเดียวนะครับยืมมาแบกก่อน เพราะว่า combo ในวันนี้ก็น่าจะเป็น combo ที่แปลกนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้แหวกไปกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาก็คอมเมนต์จากที่เคยเล่นมานะครับเป็น Guardian นะครับวันนี้ เป็น combo Guardian แล้วก็สาม Day Hunt นะครับก็มันจะคล้ายๆกับ Element กับ Day Hunt นะ ประมาณนั้นนะครับ มันเด้งเลือดนะแต่มันไม่ได้เพิ่มเลือดนะครับ แต่ถ้าโดนตัดเลือดก็คือจบอ่ะประมาณนั้นนะ โดนตัดเลือดคือจบครับ comp นี้ หลักๆก็จะมีแค่สอง comp นะครับ แต่ตัวที่เป็น damage แนวหลังก็จะเป็นพวก เปต้ายอนแล้วก็ อ่าน่าจะมีแค่สองตัวนะ เปต้ายอนครับเปต้ายอนอ่ะสองตัวนี้เลยเป็น damage แนวหลัง ผมว่า comp นี้ก็น่าจะพอเล่นได้นะครับเพราะว่ามี damage แนวหลังอยู่ แต่ถ้าไม่มี damage ข้างหลังอ่ะมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ ผมบอกเลยถ้าไม่มีพวกอ่าเทลพวกอ่าเปต้าอย่างเงี้ย เราจะเล่นยากมากนะครับบอกเลยเพราะว่า damage มันจะขาดเยอะ ถึงแม้จะมีเทนมีม้าอย่างเงี้ยบางทีไม่ไหวนะครับ เพราะว่าผมก็ลองเล่นมา โอ้ ลองมาหลายแบบแล้วว่า แนวไหนมันถึงจะไปรอดได้นะครับแต่ถามว่า <laughs> มันมีโอกาสรอดไหมถ้า item ดีมีโอกาสรอดครับ ยังไงก็มีโอกาสรอดนะถ้า item ดีโอ้โหเออล่อมา แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ซื้อลุงมาก่อน ลุงกิลเดอร์นะครับ เออรอก็ปล่อยไปก่อน ค่อยว่ากันใน turn ข้างหน้านะครับ อื้อหือ stun สองไหม stun สอง มาชนะ turn นี้เหรอ เฮ้ย แพ้ไปดิ โอ้ น่าจะชนะนะ โอเคครับ ไม่เป็นไร แพ้ชนะ แพ้ชนะอย่างนี้ไม่เอานะ ถ้าชนะก็ต้องชนะอีก turn หน้านะครับ ชนะ turn หน้าด้วย turn นี้อย่างเดียวไม่ไม่ได้ โอ้โห ผมจะวัดดวงปะ ผมกลัวผมไม่ชนะไง ถ้าผมซื้อกิลเดอร์สองดาวนะครับ อืม หนักใจนะ แบบนี้คือหนักใจมากนะครับ คิดไม่ออกเลย โอ้โห โอเค ดีแล้วครับที่ไม่ซื้อ ยังไงก็น่าจะแพ้ว่ะ รอดยากครับ ตันหน่อย โอเคครับผม แพ้ชนะ แพ้ เยี่ยมเลยทีนี้ การเงินมีมีปัญหาละ คิวเลนสามตัวเลยเหรอ โห element มาอย่างเร็วเลยนะ
Shall I compare thee to a summer's day?
โห แทงสามเลยเหรอ เอาเรื่องจัดเลย โอ้โห ได้เคียวมานะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะ โอเคครับ กิลเดอร์สองช้างมานะ
Speak my true name. I dare you. I can, I can bench press
ทำสามดาวได้ไหมกิลเดอร์เนี่ย ไม่น่าจะได้ ไป ลงแอนเนตไปก่อนดีกว่า บ้านนี้เขามีหย่อนแล้วนะ โอ้โห จังหวะพอดีเป๊ะเลย เฮ้ย อ๋อ น่าจะแพ้อยู่ เอ้า ชิบหายละ เออ อย่าเพิ่งไปเก่งดิ โอ้โห กรงเล็บก็ยังได้นะครับ แรงเบรกเกอร์ไปก่อน อย่างน้อยก็แบบ ดึงแนวหลังได้นะ ตัวแรงเบรกเกอร์นะครับ
Magic.
โอ้ support ก่อนไหม
สุภาพบุรุษที่ดี This is the sword.
Do you need a friend?
นี่ ถ้าผมถอด ถ้าผมจะลง support ลงไม่ได้ว่ะทุกคนลงได้แค่นี้อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ได้อยู่แหละ แพ้ช่างมันครับ ลงไปก่อน ผมว่าจะลง support นะ แต่เสียดายมากอะ ได้แค่นี้ก่อน ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน ถ้าผมขึ้นหกได้ก็ลง support ได้นะครับ ไม่อยากถอดเทลไง คือไม่มี damage โอเคครับ support มาแล้ว
Water is the origin of all life.
อ่ะ ก็น่าจะเล่น support แล้วก็สามนอร์แมนแบกไปก่อนนะครับผม ผมขายเทลเลยนะ ไม่ไม่รอละ ก็เดี๋ยวเราจะเล่นแต่ตัวของเรา ที่จัดมาในคอมเมนต์นะครับ จะจัดลงเรื่อยๆ เพราะว่าต้นเกมก็อาจจะพึ่งตัวแบกหน่อย แต่ตอนนี้ก็ไม่มีละ ขายเทลไปละ อ่ะ ผมดึงหลังนะครับ ส่วนน้อยนะ ผมจะดึงหลังในคลิปให้ดูนะครับ ส่วนส่วนน้อยนะ โอ้โห แล้วมาเจอบ้านตาไก่ เรียบร้อยผม ส่วนน้อยครับ ผมจะจะดึงดึงหลังให้ดูให้ดูนะ แต่ละเกมเนี่ย น้อยมากๆ แต่เกมนี้มันมันต้องใช้นะครับ เพราะว่า อ่า คอมโบเรามันไม่ได้แบบมีเปิดเป่า เปต้าเป่าข้างไปอย่างนั้นนะครับ เราสามารถดึงหลังมาให้ตัวแวนตีเล่นได้ เดี๋ยวผมเอากลับไว้ที่เดิมก่อน เดี๋ยวเขารู้ว่าผมดึงข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเขาก็ตกกระตากกัน เพราะว่าที่ผมเช็คเมื่อกี้คือเขาวางให้โดนดึงหลังเยอะพอสมควรนะ ไปดึงอย่างนี้ไปก่อนนะ โอ้โหควร ทุกคนแบบนี้ดึงหลังโอเคกว่านะ ถ้าช็อตนี้นะครับผมไม่แน่ใจด้วยว่าจะเจอบ้านเนี่ย ไม่เป็นไร เราแพ้มาอยู่ไม่เป็นไรครับ <laughs> แพ้มายาวๆอยู่ โหเจ็บอยู่นะ เหลือสามตัวลบเก้า ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
The fragrance of romance is truly intoxicating. I
มาผมขึ้นเจ็ดแล้ว
torment.
ตอนนี้ผมขาดแก๊กนะครับจะขึ้นตัวของ Guardian แล้ว
Mm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
เกมนี้เดี๋ยว ดึงหลังตลอดดีไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะ โห ตีเร็วอ่ะ เอ้า อ่ะยอนมาครับทุกคน
Shall vanquish darkness.
ยอนดาวเดียว ไหวปะ
The sun shall
ถ้าจะเล่นยอน
Upon my might and despair.
มาน่าจะได้อยู่นะ ลองดูมา ไปครับขึ้นตอนนี้อยู่เจ็ดอ่าเวลเจ็ดละ สอง Saint นะครับ support สอง Saint สามนอร์แมน ไปครับดึงหลังนะยาวๆไปเนี่ยบ้านนี้ต้องโดนนะ อ่าตะไก่รอบนี้โดนครับ รอบก่อนคือ ตะไก่วางปิดหลังอยู่นะครับแต่ผมแอบมาวางข้างหน้าไงเขานึกว่าผมไม่ดึงดึงหลังละ เปล่าครับผมดึงปกติ เพราะส่วนน้อยไงที่ผมจะมาดึงหลังให้ดู เรียบร้อย โห นะตัดเลือดแล้วกันนะ ถามว่าเอาสมุดเขียวได้ไหมได้นะครับเมื่อกี้ แต่ว่าเราจะเอาให้ใครไงเพราะว่าไม่ได้เล่นมานะครับเกมนี้ เล่นเปต้า ยอน เทนนะ damage หลักๆประมาณนั้น สามตัวนะครับลิกเตอร์ก็อาจจะ ถามว่ามันเก่งไหมมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่มันก็ใช้ได้อยู่ ก็ไม่ได้แย่เวอร์อะไรขนาดนั้นนะ
Magic prevails.
ตอนนี้คือผมมองดูแล้วเล่นบีทุกบ้านเลยครับ แล้วผมมาเผาแปลกอยู่คนเดียว แล้วผมจะรอดยังไงโอ้โหฟอเรนผม โอ้แทงไม่เข้าครับ โอ้ไม่น่ารอดว่ะ รอบนี้ผมไม่น่ารอดครับน่าจะยาก ยากมาก เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ยอนยอนมาเก่งซะละ ดูดิ อ่ะเปต้าเรียบร้อยด้วยอ่ะยอนมาเก่งซะแล้วครับ ย้อนมาเก่งแบบนี้ก็โอเคนะ อ่ะ อ่ะ มาหมดเลยครับทีนี้ support น่าจะได้ถอดแล้วแหละ อืม เดี๋ยวรอขึ้นแปดก่อนก็ได้นะ เอาไว้เหมือนเดิมก่อนครับ เกมนี้ดูกันการดึงข้างหลังยาวๆเลยนะ เนี่ย เนี่ย ถ้าวาง ถ้าวางเหมือนบ้านเนี้ย โดนนะเนี่ย บ้านนี้เลยครับ บ้านสองอะ ยังไงก็โดนนะ ถ้าวาง วางให้ปิด อ่า มุมซ้ายขวา ยังไงก็โดนครับ อย่างนี้ดึงนาคอสนะ ถ้าปิดมุมอย่างเงี้ย อ่า ถ้าเขาวางมีมุมไว้อย่างเงี้ย คือจะดึงนาคอส ที่ผมวางดาซี่ก็คือ ถ้าเขาดึงหลังก็จะไปหาดาซี่นะครับ ประมาณนั้นแหละ ยังไงก็ไม่มีทางดึงยอนนะ นอกจากจะเบี่ยง ช่องสามแล้วก็เดิน จะบอกยังไงดี ถ้าจะดึงยอนใช่ปะ ช่องสาม อ่ะ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่า ถอยฟอเรนมาครั้งหนึ่งเนี่ย เออ ประมาณนั้นแหละ แถวที่สอง ช่องที่สาม เออ บอกอย่างนี้ก็ได้ แถวที่สอง ช่องที่สาม แล้วก็จะมันจะดึงตัวของยอนนะครับ ยังไงก็ดึงแน่ๆ โดนอะ โอ้เทลหรือเปน่าจะมา อ่า นี่ไง เห็นไหม ถ้ายืนข้างหลังอย่างนี้เทลมาว่ะ แต่มันก็ลุ้นได้อีกแบบหนึ่งนะครับ บางทีก็อาจจะไม่ใช่เทลมา อาจจะเป็นเปน่าก็ได้ เมื่อกี้ เราไม่ ไม่น่าจะชนะเขาได้ครับ ม้าเขามีม้า แต่ก็น่าจะตัดได้เยอะอยู่ อย่างน้อยก็เทลมา <laughs> ถ้าเทลไม่มาเราเจ็บหนักกว่านี้นะครับ ดูจากสถานการณ์แล้ว ค่อนข้างที่จะรอดยาก อุตส่าห์ดึงหลังแบบโหดๆเลยนะเนี่ย เอาทิกเตอร์มาละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องถอดนะ โอเค สาม เดฮันนะครับ เดี๋ยวผมต้องจัดใหม่ ผมต้องเอาคอมโบให้ครบก่อน จะได้รู้ว่ามันไหวหรือไม่ไหวนะครับ โอ้โห แก๊กมาแต่ทำอะไรไม่ได้ ซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้ตัวอลิสมันลงไปปั่นป่วนเขาแล้วนะ ตายเกิดแล้วกันนะครับ น้อง อ่ะ ย้อนเอาไป อันนี้ให้ใครดีเนี่ย แก๊กผมสองแล้ว อืม ลิกเตอร์ไหม ลิก ไม่ลิก
I'm crazy! Like a Who wants to play a game?
อื ม น่าจะได้อยู่ วางอย่างนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะตีทางยอนผมหรือเปล่านะ โอเค <laughs> ถ้าตีทางย้อนก็คือโดนสตันนะครับ เมื่อกี้เปิดสตันด้วย บ้านนี้ เรียบร้อย โอ้โห เน็ตหลุดเลย ดึงหลังรอบนี้ ก็คือดึง ดึงถูกตัวนะครับ ดึงตัว damage เข้ามาก็คือจบเลย ถ้าเขาวางไม่ปิดนะ ก็ในแข่งเขาก็จะดึงหลังกันบ่อยนะครับ ส่วนมากก็ผมจะก็จะปิดมุมไว้มุมนึง เหมือนที่ผมอ่าวางแรกๆ ผมเอาดาซี่ปิดมุมไว้นะครับ โอ้โห มีกรงเล็บไหม เดี๋ยวขอดูกรงเล็บหน่อย อยากได้กรงเล็บว่ะ แต่หน้าสีทองไม่น่าจะมี โอ้โห โอเค ได้เคียวครับ ไม่เป็นไร เอาเคียวก็ได้ นึกว่าจะมีกรงเล็บให้นะครับ ส่วนมากกล่องแดงเปล่าๆมันจะมีพวกดาบขี้กรงเล็บเนาะ สลิสติง สามชิ้นนี้ปะ วิเทนมาวะ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนครับ ดึงหลังเลยครับ เทนนี่แหละ แต่เทนอาจจะไม่เก่งเหมือนฟลอเรนติโน่นะ อีกนิดมาได้ไหม เปหน้ามารอบนี้ <laughs> ปั๊บ โอ้โห น่าจะสับย้อน น้องเทนเอ้ย เอ้ย ลิกเตอร์เข้าไปแล้ว อุ้ย ใบด้วย อุ้ย ดูดช็อตนี้ครับ บอกเลยครับ เน็ตหลุดจ้า ไปครับ สิบแปด แต้มลงมาลงมา ขยับลงมาหน่อย ผมจะขึ้นไปแล้ว เอาเรื่องอยู่นะ การดึงหลังของเราในคลิปนี้ ไม่รู้จะได้คลิปหรือเปล่า แตกก่อนหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรีบขึ้นเก้าก่อน จะได้ลง Guardian ให้ครบนะครับ ถึงแม้เปต้าจะไม่ออกเลยนะ เกมนี้ คือผมมองหาเปต้าแล้วนะ คือมันไม่ออกนะครับ ไม่เห็นเลยแหละ หรือผมข้ามมาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจด้วย แต่ที่สังเกตก็คือไม่เจอ ไม่เจอเปต้า ถ้าเจอเปต้าก็อาจจะไม่ดึงหลังนะ อาจจะดึงมาข้างหน้าเปิดเป่าอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขาวางเขาไม่ไม่ปิดอะ บ้านเมื่อกี้ก็ไม่ปิด เนี่ยเห็นไหม บ้านแรกเขาก็ไม่ปิด ไม่ปิดหลังเลย สับลูก บึ้ม บอกเลยจ้า เฮ้ย ลิกเตอร์ใจแข็งไว้ โอ้โห โดนสับ เอ้ยม้าใจเย็นใจเย็นดิ โหได้โดดด้วยเรียบร้อยครับรอบนี้ ผมแพ้นะ เออผมเจอบ้านแรกสู้ไม่ไหวนะ มีม้ามีเทนมีโอ้ถ้าดึงเทลนะแต่ดึงยากอยู่ดีครับเขาเอาเทลไว้ตรงกลาง แล้วก็เปน่าไว้ขอกยังไงก็เปน่ามันต้องมาอยู่แล้ว
I'm crazy.
แต่ถ้าเป็นฟลอเรนติโนอาจจะแทงหายเลยนะครับ
What is my target?
ยังไงก็หายแน่ๆดาวเดียวด้วยเมื่อกี้
The universe unfolds.
เนี่ย บ้านนี้ก็โดนครับ โดนหลายบ้านเขาไม่ปิดหลังกันอะ เนี่ยโดนครับไม่นาคอสก็แอนเนตแอนเนตมาเห็นไหม ปั๊ม เรียบร้อยจ้า น่าจะชนะครับเธอนี้ ชิลเลยทีนี้ เกมนี้ผมบอกเลยว่าดึงหลังยาวนะ หลายหลายรอบด้วย น่าจะแทบทุกรอบเลยนะ turn สิบเก้าแล้วด้วย Demon Hunt Guardian คิดได้ไง แต่ถามว่ามันมี damage ไหมก็มีจากเปต้านั่นแหละ เฮ้ยม้ามาว่ะ เขาบอกว่าถ้าได้แหวนให้ลงม้าใช่ปะ ก็ อ่า ผมอาจจะ พูดอย่างนี้แล้วกัน ก็คือถ้าเปต้าผมไม่มาผมอาจจะเล่นม้านะครับ เพราะผมไม่เห็นเปต้าเลยไง
This will not go unpunished.
หรือผมข้ามมาหรือเปล่า อาจจะข้ามไหม แต่ผมไม่สังเกตเห็นว่ะ เดี๋ยวผมยกของให้ม้าดีกว่า ให้ม้าไปยืนข้างหน้ายื้อแน่นอน น่าจะได้โดดสักทีนึงก็โอเคแล้ว ให้ยอนได้ตีนะครับ ตอนนี้แต้มก็ ข้างล่างเนี่ยใกล้เคียงกันนะ โอ้โห ตายเกิดอีก เอาม้าเอาไป ผมต้องรีบขึ้นเก้านะ
I can bench press forty gold bars.
ถ้าแบบนี้เราจะดึงไอ้ตัวของบอลดัมนะครับ แต่แบบนี้ก็ ไม่แอนเนตก็นาคอส ไม่ อ่า
This will not go.
Magic pervades.
อันนี้ดึงฟินิกแน่นอนครับ อันนี้ดึงคิวกัดแน่นอน
You can.
เห็นไหมสองบ้านบนเขาไม่ปิดหลังอ่ะ
This will not go unpunished.
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมเขาไม่ปิดหลังกันนะ ไปครับ ดึงหลังเหมือนเดิมครับ ไม่ปิดดีนะ โอ้โห ฟินิกมาเลยทีนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าปิดอยู่นะ บ้านนี้เขาปิดอยู่ เฮ้ย ยอน โอ้โห สั่งมานิ่ง เอาไม่ได้โดดด้วย ไม่เป็นไรเรามีการเวทครับ ปาดได้ ถ้าไม่มีตัดเลือดอะ ปาดผมได้ ถ้าไม่มีตัดเลือด โอ้โห แวนตีก่อนลูก อื้อหือ ตายครับ มาดิ ยอน ยอนตายเกิดผมมาใหม่ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป มาครับ ซับ ซับฟ้า ซับฟ้า เทนไหม ลิกเตอร์ อะ มา ดีแลกไม่มาว่ะ เอาผมอยู่ <laughs> ผมขึ้นมาที่สามแล้วนะ ตอนนี้ เนี่ย บ้านนี้เขาไม่ปิดจริงๆ หรือผมยังไม่เจอเขา ผมก็เจอเขานะ ไม่เป็นไรครับ ดีเราละ ทีนี้ ปิด ไม่ปิดหลังหลายบ้านด้วย นี่ไง เทล สวย โอ้โห แล้วหัน อ้าว ยอนตีอยู่ดีครับ สตันแล้วยังไงครับ ลิกเตอร์อันติแล้วอะ โอ้โห หุบสวยจัง หุบสวยเกิน โอ้ อย่าบอกนะแพ้ ม้าโดดลูก อื้อหือ ช็อตนี้ครับ เอาดิ ยอน โอ้โห ไม่ไหว เรียบร้อย ดึงสวยแล้วนะ ดึงเทลด้วย เหนื่อยแท้เล่นคอมแบบนี้ คนดูไม่สงสารผมเลยเหรอ ให้ผมเล่นคอมอะไรแปลกๆเนี่ย อ่ะ ผมกลัวมันสตันเทลว่ะ เออไม่ใช่ สตันยอนนะครับ ผมโยกมาไว้ฝั่งเดียวกันหมดเลยแล้วกัน
The door to an
ก็มีหลายบ้านนะครับที่เขาปิดหลังละ เอ้ย ดึงหลังเหมือนกันนะ บ้านเหลือสี่ดึงหลังเหมือนกันนะ แต่ดึงเบี่ยงๆนะครับ น่าจะกินขวา เขา อื้อหือ รอบนี้ผมรอดปะเนี่ย เจอตะไก่ เฮ้ย ม้านิ่งละ ขอตัดม้าหน่อย อย่าเล่นกันเยอะนะ โห เหลืออย่างเยอะ ม้ายืนก่อนลูก โอ้โห ม้ายืนไม่ไหวครับ โดดหน่อย เออ อื้อหือ ยิง โอ้โห ยิงย้อนด้วย เอายิงเทลด้วย อ่า ชนะเฉย เอาดิ ขยับขึ้นไปหน่อยครับ แตกไปแล้วหนึ่งบ้าน โอ้โห ทำไมมันตึงอย่างนี้เนี่ย เหลือจะเชื่อเลย ตึงเฉยนะครับ เฮ้ย เทนมาวะ
Justice reigns supreme.
ทุกคนผมหารีแลกแป๊บนะ โอ้ เจอแล้ว โอเค สวยครับ
Grow up.
ก็คอมโบครบละ มา
This is the source of
เจ้าหนูน้อยตัวหุบของเรา
You seek my
อย่าหุบให้มันมากนะ ไม่ชอบ โอ้โห เจอบ้านนี้ปิดหลังไป ไหวไหม โอ้โห ม้าผมตาย เฮ้ย ยืน ยืนตรงนี้อีกแล้ว บ้านนี้เขายืนอย่างนี้เหรอ ย้อนลูกซอยซอย เขา skill ไม่เข้าแล้ว ติดเคียวนะครับ ลิกเตอร์ติดเคียวเมื่อกี้ เอ้ย ชนะนะเนี่ย เอ้ย ตบได้ ตบได้ บ้านนี้ตบได้ แบบนี้ตบได้ครับ เหลือสี่แตกเลย แตกอีกหนึ่งครับ อ่ะ ไป ลุ้นกันต่อ ลุ้นอันดับสี่กัน น่าจะยากอยู่นะ ผมอะ แต่คอมโบครบแล้วแหละ ขาดแค่เปต้านะครับ แต่ผมก็เลือกเป็นม้ามาแทนนะ เพราะว่าเราไม่เจอเปต้าไง ผมรีหมดเลยเนี่ย ไม่เจอนะครับ หรือมันอยู่ turn ไหนก็ไม่รู้ น่าจะข้ามมาหรือเปล่า สัก turn นึง แต่ที่สังเกตมันไม่เห็นนะ โห แล้วเหลือกันหกบ้าน แต่ละบ้านเหลือหนึ่งเหลือสอง คอมโบแปดในดง อะไรนะ คอมโบแปลกในดงบีดอีกแล้วเหรอ มีซับด้วย มีบีดด้วย หรือบีดทุกบ้านวะนะ เดี๋ยวขอดูใหม่ บีดทุกบ้านจ้ะ มีบีดซับเหรอ บีดทุกบ้านเลยทุกคน อ่ะ คอม คอมโบอย่างผมรอดในบีดเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ แต่ก็ต้องดูอีกรอบครับ โอ้โห ไอเทมอะไรเนี่ย ขอสมุดเขียวให้ม้ามายื้อสักหน่อยไม่ได้เหรอ อย่างน้อยก็ม้ามันยื้อ ยื้อสักนิดนึงนะครับ ก็ยังดี ผมจะเอาของให้ช้างดีไหมเนี่ย แต่ช้างได้ล้างนะ มีซับฟ้าด้วย ถ้าจะโยกให้ช้างจริงๆนะครับ ก็สามารถโยกได้ สักหน่อยดิ อยากลอง อยากลองไง ลองก็ไม่ผิดหรอกครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาเคียวให้เทนแล้วกัน ขอล้างสักที โอ้โห ไม่น่า ไม่น่าจะรอด ได้ ได้ล้างอยู่รอบเดียวไหม สองรอบหรือรอบหนึ่งนี่แหละ โห ไม่ไหวว่ะ อือหือ เทนสับแล้วนะ แต่ทำไมสับไม่เข้า ขอตัด ตัดสองตัวได้ไหม เอ้ย ได้อยู่ อ้าว กระตุกว่ะ อะไรครับเนี่ย ค้างไปเลยครับผม เอ้ย ไม่แตก สวย มีบ้านไหนแตกไหม ไปลุ้นกัน เอ้ย ติดสี่ว่ะ เหลือหกแต้ม สี่บ้านสุดท้ายด้วย อ่ะ มา ทอยครับ สมุดเขียวไม่มา เอาทอยให้มาก็ได้ เอ้ย เทนดีกว่าเว้ย เทนมันใส่โบกนะครับ ให้เทนไป เดี๋ยวเทลสตัน เฮ้ย เทนสองด้วย
Speak my true name. I dare you.
ไปครับ เผื่อเทนได้สับนะ มา เคียวเดี๋ยวให้ลิกเตอร์เหมือนเดิม บ้านนี้ปิดหลังละ บ้านนี้ยังไม่ปิด บ้านนี้ก็ยังไม่ปิดครับ
Speak my true name.
ปิดอยู่บ้านเดียว
I dare you.
ไม่เป็นไร บ้านนี้เขาปิด ไหวไหมแค่นั้นแหละ ช้างได้ล้างอยู่นะ รอบสอง โอ้ ได้ล้างแค่สองรอบ โอ้โห แต่เขามีตายเกิดว่ะ เราก็มีนะ โอ้โห ไม่ไหวครับ เรียบร้อยว่ะทุกคน แต่ครับผม โอเค ก็ถือว่า จะบอกยังไงดี ก็คือเรามาเล่นคอมโบแปลกในดงบีดจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบผมพูดเล่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูได้เลย สี่บ้านบน อ่ะ สามบ้านบนนี่บีดหมดเลยเนี่ย เห็นไหม มี support บ้านสุดท้ายที่แตกก่อนผมบ้านเดียวอะ นอกนั้นบีดหมดเลยครับ แปลกไหม โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับคอมโบแปลกของเราในวันนี้ ก็คือ Guardian Demon Hunter นะครับ ก็มันถึกอยู่ มันเด้งเลือดแล้วก็กันเวทเนาะ มันก็เลยถึกนะครับ แต่บ้านแรกดิ สาม เดย์เลย โอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้า ผมจะทำคอมโบอะไรก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ